สายลมพริ้วพัดทิวไม้ปลายยอดหญ้า สายลมพาฝนโปรยหัวใจวัน แม้บนฟ้ามีเมฆฝนต้องรำพัน แต่ใจฉันฝันไปไกล ดวงดาว ฝันของฉันมีความหมายอันยิ่งใหญ่ จะเดินไป ตามทางที่ฝัน สู่เส้นทางแห่งแสงสี เป็นรางวัล
หากจะกล่าวถึงราชินีวงการเพลงลูกทุ่งในบ้านเราแล้ว คงไม่มีใครจะสามารถแย่งชิงตำแหน่งเธอได้ ใครจะรู้ได้บ้างว่ากว่าเธอจะได้รับฉายาราชินีลูกทุ่ง เธอต้องเจอกับอุปสรรคและความยากลำบากมากแค่ไหน และทุกคนเชื่อไหมครับว่าทำไมเธอจึงสามารถร้องเพลงได้ไพเราะมากขนาดนี้ ถึงแม้ว่าเธอจะอ่านหนังสือไม่ออก เขียนหนังสือไม่ได้ เราจะไปติดตามกันในสารคดีคุณค่าเพลงลูกทุ่งไทยในตอนที่ 2 ที่ชื่อว่าผึ้งน้อยจากนา สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับรายการสารคดีคุณค่าเพลงลูกทุ่งไทยในตอนที่ 2 ที่มีชื่อว่าผึ้งน้อยจากนานั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยเรามายืนกันอยู่ที่วัดทับกระดานนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์แล้วก็เป็นจุดจบชีวิตของแม่ผึ้งเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะนำเสนอผลงาน แล้วก็ชีวประวัติของแม่ผึ้งกว่าแม่ผึ้งจะมาเป็นราชินีลูกทุ่งได้ทุกวันนี้เนี่ยแม่ผึ้งต้องเจออุปสรรคอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามและรับชมกันเลยครับ พุ่มพวงดวงจันทร์หรือลำพึงจิตหาร ชื่อเล่นผึ้ง เกิดเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2504 มารดาชื่อจรัญหรือเล็กจิตหาร และบิดาชื่อนายสำราญหอมศรี มีพี่น้องทั้งหมด 12 คน โดยเธอเป็นบุตรคนที่ 5 เกิดที่บ้านหนองนกเขา ตำบลไผ่นกยูง อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท และเติบโตมาที่ตำบลบ่อสุพรรณ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี เธอได้รับการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่โรงเรียนบ้านดอนตำลึง แต่ด้วยความที่เธอมีน้องอีก 6 คน ประกอบกับค่านิยมของแม่ณตอนนั้น จึงเห็นได้ว่าผู้หญิงไม่จำเป็นต้องเรียนมาก จึงทำให้เธอไม่จบแม้กระทั่งชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในวัยเด็กของเธอ เธอจะต้องเป็นคนเลี้ยงน้องในระหว่างที่พ่อกับแม่ออกไปทำนา พอน้องหลับหมด เธอจึงหาของไปขาย เช่น เก็บผัก หาดอกไม้ป่า หาไปขายตามโรงงาน เพราะเหตุนี้จึงทำให้เธออ่านหนังสือไม่ออก เขียนหนังสือไม่ได้ ซึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนทั่วไปประจักษ์ และยอมรับว่าเธอมีพรสวรรค์พิเศษ ที่จดจำเนื้อเพลงและทำนองเพลงได้เป็นร้อยๆ โดยไม่ตกหล่น
ปวดร้าว
จุดร้องเพลงของพี่ผึ้งในการเริ่มต้นก็คือ ฝึกจาก ความชอบ สมัยก่อนๆนู้นก็คือได้ฟังวิทยุ นะคะแล้วก็ฝึกการร้องเพลงจากวิทยุแล้วก็จากการร้องเพลงของเขาก็คือรู้สึกว่าได้สตางค์จากการที่มีโอกาสได้ร้องเพลงตามตลาดซึ่งสมัยนั้นยังเด็กๆได้ร้องเพลงของแม่ผ่องศรีได้ร้องเพลงของแม่ขวัญจิตฝึกร้องเพลงไปเรื่อยๆแล้วก็มีโอกาสได้ไป เจอกับบรรดาแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าเก็บผักไปขายแล้วก็ด้วยความที่เป็นเด็กอาจจะเหมือนแม่ค้าทั่วไปไหมที่จะบอกว่าเอ้ยเด็กเอาผักมาขายก็ไหนร้องเพลงให้ฟังซิอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นค่ะ
เคยเป็นเพื่อนใจ เดี๋ยวนี้
ถามว่าพี่ผึ้งเจออุปสรรคมามากแค่ไหนคิดว่ามากนะเพราะว่าจากความที่เป็นเด็กในการที่เข้าสู่วงการเพลงไม่ได้สวยงามหรือสวยหรูเลยเริ่มต้นจากการที่เดินทางประกวดร้องเพลงก็สมัยก่อนก็ลำบากอยู่แล้วนะคะแล้วก็กว่าจะเข้ามาถึงการมีชื่อเสียงได้ก็อุปสรรคนานาประการถามว่าพี่ผึ้ง ใช้ความอดทนตรงนั้นมาได้ยังไงอาจจะเป็นเพราะว่าเขารักในเสียงเพลงรักในความที่เป็นอาชีพตรงนี้ด้วยแหละเขาก็เลยมีความอดทน
ด้วยพรสวรรค์และความจำที่เป็นเลิศ น้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ และความชอบส่วนตัวของเธอ เธอเริ่มเข้าประกวดร้องเพลงตามงานต่างๆ ตั้งแต่อายุ 8 ปี เช่น งานวัดงานทำบุญประจำปี โดยใช้ชื่อว่าน้ำผึ้งณไร่อ้อย เธอเข้าประกวดล่ารางวัลตั้งแต่อำเภอศรีประจัน บางปะมา และข้ามจังหวัดไปถึงอำเภอเสนา ผักไห่ มหาราช วิเศษชัยชาญ รวมถึงอำเภอใกล้เคียงเช่น อยุธยา สระบุรี ในครั้งแรกที่เธอแข่ง เธอได้รางวัลชมเชย และได้ไต่ลำดับจนถึงขั้นชนะเลิศในทุกเวทีการประกวด ชื่อเสียงและนักร้องเสียงหวานในนามน้ำผึ้งณไร่อ้อย เป็นที่รู้จักกันทั่วจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดใกล้เคียง น้ำผึ้งไปประกวดร้องเพลงล่ารางวัล จนไม่มีใครสามารถสู้เธอได้ เพียงแค่ได้ยินชื่อน้ำผึ้งณไร่อ้อย ผู้เข้าประกวดบางคนถึงขั้นกับถอนตัว ไม่ขอสู้ด้วย ทำไมผู้เข้าประกวดพอได้ยินชื่อน้ำผึ้งณไร่อ้อย ถึงขั้นกับถอนตัว เธอมีเทคนิคหรือว่ามีความสามารถที่เก่งกาจอย่างไร
การร้องเพลงของพี่ผึ้งในการใช้เทคนิคเนี่ยมันเป็นพรสวรรค์พรสวรรค์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างพี่ผึ้งอ่ะได้รับพรสวรรค์มาอย่างเต็มที่จากตัวเขาคนเดียวเลยซึ่ง เหมือนฟ้าสั่งให้มาเพื่อมีพรสวรรค์ล้วนๆทั้งที่อ่านหนังสือก็ไม่ออกแต่พี่ผึ้งมีเทคนิคในการร้องเพลงก็คือเวลาที่เขาได้ไกด์มาจากครูเพลงปุ๊บพี่ผึ้งก็จะมาฝึกด้วยตัวเองคืออาจจะแบบฟังไกด์จากครูเพลงขึ้นมาบ้างอาจสมมติว่า 50% อีก 50% เนี่ยพี่ผึ้งจะเป็นการร้องด้วย adapt ตัวเองคือการดีไซน์ในการร้องของตัวเองซึ่ง เวลาที่ไปอัดเพลงแล้วในห้องอัดพี่ผึ้งก็จะเอากลับมาฟัง เอากลับมาฟังปุ๊บมีความรู้สึกว่าท่อนนี้ตัวเองร้องไม่ดีท่อนนี้ตัวเองยังน่าจะดีกว่านี้ก็จะกลับไปร้องใหม่จนกว่าจะพอใจแล้วถึงจะให้จำหน่ายทุกวันนี้การร้องเพลงของพี่ผึ้งเนี่ยพี่ผึ้งฝึกจากพรสวรรค์ของตัวเองไม่ได้ฝึกจากการที่อย่างปัจจุบันเนี้ยคนอื่นอาจจะมีการสอนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยไปฝึกที่โน่นที่นี่มาเด็กรุ่นใหม่แต่สมัยนั้นพี่ผึ้งไม่ได้ฝึกเลยคือเรียกว่าเป็นมาจากธรรมชาติล้วนและปัจจุบันเนี่ยไอ้ความเป็นธรรมชาติของเขาเนี่ย เวลาเขาร้องเพลงออกมาเนี่ยมีทั้งลูกเอื้อนลูกหยอดลูกคอไม่มีการแต่งเสียง แต่ปัจจุบันเนี่ยเด็กรุ่นใหม่เนี่ยนักร้องรุ่นใหม่ที่ไปเข้าห้องอัดปุ๊บเนี่ยถ้าร้องไม่ดีเขามีการแต่งเสียงซึ่งสมัยนั้นไม่มีการแต่งเสียงอันเนี้ยสำคัญที่สุดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่ามี เป็นทรงพลังมากกว่า
เมื่อเธออายุได้ 15 ปี ไวยพจน์เพชรสุพรรณ ครูเพลงผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของวงการเพลงลูกทุ่งไทย นำวงดนตรีมาแสดงที่วัดทับกระดาน พ่อของเธอจึงพาเธอไปฝากให้เป็นนักร้องในวงไวยพจน์เพชรสุพรรณ เธอได้ร่วมร้องเพลงและแสดงความสามารถ จนไวยพจน์เห็นความสามารถ เกิดความเมตตา จึงรับเป็นบุตรบุญธรรม และพาไปอยู่กรุงเทพมหานคร เธอเริ่มต้นจากการเป็นหางเครื่องและนักร้องประจำวงดนตรี ก่อนที่ไวยพจน์จะแต่งเพลงให้กับเธอในชุดแรก คือเพลงแก้วรอพี่
พี่เจ้าพี่ สัญญาปีนี้ แล้วไม่มาแต่ง
ซึ่งเพลงแก้วรอพี่เป็นเพลงแก้กับเพลงแก้วจ๋า โดยใช้ชื่อในการร้องเพลงใหม่ว่าน้ำผึ้งเมืองสุพรรณ ได้มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พุ่มพวงดวงจันทร์ได้ย้ายตัวออกจากวงไวยพจน์เพชรสุพรรณเพื่อสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวเอง เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยครับ ก่อนที่พุ่มพวงดวงจันทร์จะแยกตัวออกจากวงไวยพจน์เพชรสุพรรณนั้น เธอได้สนิทกับนายธีรพลแสนสุข ซึ่งเขาเป็นนักแต่งเพลงและมือแซกโซโฟนประจำวงไวยพจน์ จึงกลายเป็นความรัก จากนั้นทั้งสองจึงตัดสินใจแยกตัวออกจากวงไวยพจน์เพชรสุพรรณ ทั้งคู่ได้มาทำงานกับสอนเพชรสอนสุพรรณ โดยทำงานเป็นหางเครื่องและนักร้องในวง สุดท้ายเธอก็ได้ย้ายมาอยู่กับวงขวัญชัยเพชรร้อยเอ็ด จึงทำให้เธอได้พบกับครูเพลงชื่อดัง ครูมนเมืองเหนือ ครูมนเมืองเหนือจึงแต่งเพลงใหม่ให้กับเธอ ชื่อเพลงว่า รักไม่อันตราย ซึ่งเป็นเพลงแก้รักอันตรายของขวัญชัยเพชรร้อยเอ็ด พร้อมกับลงแผ่นเสียงและตั้งชื่อให้ใหม่ว่า พุ่มพวงดวงจันทร์
เสียดายใคร ก็คนอยู่ไก
ทำไมไม่มอง
ในเวลาต่อมาทั้งคู่ก็ได้แยกตัวออกจากวงดนตรีขวัญชัยเพชรร้อยเอ็ดเพราะหวังว่าจะสร้างวงดนตรีเป็นของตัวเอง แต่เวลานั้นโชคไม่ค่อยเข้าข้างนายธีรพลสักเท่าไหร่ จึงต้องออกหางานทำเป็นนักดนตรีตามงานต่างๆ จนได้มาอยู่กับวงดนตรีของรุ่งโพธาราม และได้ออกตระเวนไปแสดงตามภาคเหนือ และจึงได้พบกับนักจัดรายการวิทยุ คารมคมคาย ถึงขั้นมีแฟนเพลงที่ได้ฟัง ส่งจดหมายมาทางรายการว่าอยากเห็นหน้าค่าตาของนักร้องสาวเสียงใสผู้นี้ จนทำให้คารมคมคาย จึงคิดเปิดการแสดงของพุ่มพวงดวงจันทร์ครั้งแรก เพื่อสนองความต้องการในบรรดาของแฟนๆที่เรียกร้องกันมาหนาหู โดยวงดนตรีของพุ่มพวงดวงจันทร์จะจัดขึ้นครั้งแรกที่วัดพญาปันแดน ตำบลพญาแมน อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ต่อมาในปีพ.ศ. 2519 พุ่มพวงดวงจันทร์ได้ตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเอง โดยได้รับการสนับสนุนจากคารมคมคาย นักจัดรายการวิทยุ และอาจารย์มนต์เมืองเหนือ แต่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ต่อมาเธอได้มาอยู่ในบริษัทเสกสรรเทปแผ่นเสียง ผลงานของพุ่มพวงดวงจันทร์ก็เริ่มประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นในเวลาต่อมา หลังจากนั้นก็ได้รับการสนับสนุนจากคุณประจวบจำปาทอง และคุณปรีชาอัศวะเลิกนันท์ให้ตั้งวงดนตรีร่วมกับเสรีรุ่งสว่าง ในชื่อวงเสรีพุ่มพวง จากจุดนี้ความสำเร็จจึงได้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น ในเวลาต่อมาพุ่มพวงดวงจันทร์ได้มีผลงานมากมาย ทั้งผลงานเพลง ภาพยนตร์ และก็ละครโทรทัศน์ จึงทำให้เธอได้เป็นราชินีลูกทุ่งถึงทุกวันนี้ ต่อมาในปีพ.ศ. 2525 พุ่มพวงดวงจันทร์ได้เปลี่ยนสังกัดมาอยู่สังกัดอาโซนาโปรโมชั่น ซึ่งนับเป็นก้าวสำคัญของเธอที่มีชื่อเสียงอย่างแท้จริง ผลงานในระหว่างปีพ.ศ. 2525 ถึงพ.ศ. 2530 เธอมีผลงานมากมายอย่างเช่น จะให้รอพ.ศ.ไหน ดวงตาดวงใจ สาวนาสั่งแฟน นัดพบหน้าอำเภอ ทิ้งนาลืมทุ่ง คนดังลืมหลังควาย อือฮือหล่อจัง ห่างหน่อยถอยนิด ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน เรื่องของสัตว์โลก ในปีพ.ศ. 2532 พุ่มพวงดวงจันทร์ได้ย้ายมาอยู่บริษัท CBS Record ประเทศไทยจำกัด โดยมีอาจารย์ไพจิตรสุภาวรี ครูเพลงชื่อดัง ช่วยเปลี่ยนภาพลักษณ์ให้เข้ากับกระแสนิยมในเพลงสตริงยุคนั้น แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จจากนักฟังเพลงลูกทุ่งมากนัก จึงได้ย้ายไปทำงานกับค่ายบริษัทท็อปไลน์มิวสิกและได้ออกผลงานเพลงที่ได้รับความนิยมเช่น ชุดตั๊กแตนผูกโบ กล่อม และทีเด็ดพุ่มพวง แต่เพลงในชุดตั๊กแตนผูกโบนั้นไม่ค่อยประสบความสำเร็จมากสักเท่าไหร่
ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา อตกตานยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา
เพราะเหตุนี้จึงทำให้พุ่มพวงดวงจันทร์ได้ปรึกษากับครูเพลงว่าอยากจะเปลี่ยนเพลงแนวใหม่ให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นในยุคนั้น ซึ่งเป็นบทเพลงหนูไม่รู้แต่งโดยวิเชียรคำเจริญหรือลพบุรีรัตน์ซึ่งเป็นเพลงที่ทำให้เธอกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้ง
หนูไม่รู้ว่าแฟนมี เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา
นอกจากนี้ครูรบบุรีรัตน์ยังได้แต่งเพลงอีกมากมาย เช่น หนูไม่รู้ พี่ไปดูหนูไปด้วย
ถ้าเมื่อไรไปดูนะพ่อชอบดูให้หนูไปด้วย พี่อย่าลืมชวนหนู ถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วย
และได้นำผลงานเพลงเก่าๆมาทำดนตรีใหม่ เช่น พุ่มพวงหลายพศ ตลับเพชรตลับทอง ขอให้รวย น้ำผึ้งเดือนห้า ซุปเปอร์ฮิต1และซุปเปอร์ฮิต2และในปีพ.ศ. 2533 นำผลงานเพลงนักร้องบ้านนอก โดยนำดนตรีฉบับของไวพจน์เพชรสุพรรณที่เป็นคนแต่งในปีพ.ศ. 2519 มาทำดนตรีใหม่ในบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงเรา มี
ด้วยความสามารถและพรสวรรค์ของพุ่มพวงดวงจันทร์จึงทำให้เธอได้รับรางวัลมากมาย พ.ศ. 2521 ได้รับรางวัลพระราชทานเสาอากาศทองคำ พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จากเพลงอกสาวเหนือสะอื้น
ไม่มีแสงสีของโสเพณีจะส่องเรืองรอง ทางบ้านหลายปากหลายท้องพ่อแม่พี่น้องยังคอยกันอยู่
นอกจากนี้ยังได้เป็นผู้ร้องเพลงส้มตำ บทเพลงพระราชนิพนธ์ ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดี
ต่อมาในปีพ.ศ. 2532 ได้รับรางวัลกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยครั้งที่ 1 จากบทเพลงสาวนาสั่งแฟน
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างเด้อพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง
ต่อมาในปีพ.ศ. 2534 ได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีอีกครั้ง ในสาขารางวัลขับร้องเพลงดีเด่นกับเพลงสยามเมืองยิ้ม
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย เป็นทาสใคร และมี น้ำใจล้นปริม
ต่อมาในปีพ.ศ. 2552 ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นปริยศิลปิน ศิลปินอันเป็นที่รักยิ่งของประชาชน มีเอกลักษณ์เฉพาะรูปแบบของการแสดงสดที่แตกต่างออกจากลูกทุ่งแบบเดิม ซึ่งเป็นการพลิกโฉมวงการเพลงลูกทุ่งไทยให้แตกต่างโดยสิ้นเชิง มีการจัดการแสดงสดคอนเสิร์ต ซึ่งถือได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งสำคัญ ในช่วงประมาณกลางปีพ.ศ. 2529 เพลงกระแสเข้ามาสิได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะเหตุนี้เองพุ่มพวงดวงจันทร์จึงได้รับฉายาราชินีลูกทุ่ง
เข้ามาสิ สัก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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิสัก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 เข้ามาสิ
อาจจะเป็นเพราะว่าพรสวรรค์ในการที่พี่ผึ้งอดทน และอีกอย่างหนึ่งสมัยนั้นเนี่ยความเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยนักร้องในรุ่นนั้นไม่ค่อยมีใครมีผู้หญิงมีพี่ผึ้งคนเดียวที่โดดเด่นขึ้นมานอกนั้นก็จะเป็นรุ่นผู้ชายนะคะและอีกอย่างหนึ่งการที่พี่ผึ้งเป็นนักร้องซึ่งมีวงดนตรีก็มีวงของตัวเองเป็นหลักวงอื่นๆก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ต้องบอกนักร้องผู้หญิงทั่วไปอะนะแล้วก็ ไม่มีโอกาสได้มานั่งสัมผัสกับคนนั้นคนนี้หรือแบบปัจจุบันเหมือนปัจจุบันนี้ซึ่งนักร้องทั่วไปเนี่ยจะมีโอกาสได้พบปะพูดคุยสมัยนั้นพี่ผึ้งทำแต่งานทำแต่งานและงานงานงานแล้วแฟนเพลงของพี่ผึ้งก็จะเห็นว่า เนี่ยคนนี้ร้องเพลงดีร้องเพลงเก่งทำงานเก่งกตัญญูเก่งเป็นคนดีเป็นอะไรเห็นแต่ภาพตรงนั้นซึ่งภาพลักษณ์ตรงนี้มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบอยู่อีกชั้นหนึ่งที่แฟนเพลงให้ความรัก พี่ผึ้งเป็นคนมีเสน่ห์มีเสน่ห์มาก สามารถร้องเพลงช้าทำให้คนร้องไห้ได้ ยิ่งคนไหนที่อกหักและเสียใจอยู่ถ้าในยุคนั้นนะถ้าฟังเพลงของพี่ผึ้งเนี่ยจะต้องเสียใจแน่นอนน้ำตาไหลเลยเพราะพี่ผึ้งเป็นคนที่ร้องเพลงเนี่ยถ้าสมัยนี้เขาจะเรียกว่า inner มาเต็มเคยถามเหมือนกันว่าทำไมพี่ผึ้งร้องเพลงเพราะจัง เขาจะบอกว่าถ้าเราเข้าใจเนื้อหาของเพลงและเราใส่อารมณ์ตรงนั้นเข้าไป เขาเรียกว่ามันจะสัมผัสของความรู้สึกของเนื้อเพลงได้ว่าเพลงนั้นน่ะมันจะสนุกหรือว่าเสียใจ
13 มิถุนายน 2535 เป็นวันที่ได้สร้างความสะเทือนใจให้กับวงการเพลงลูกทุ่งไทย และแฟนเพลงของราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ เธอจากไปด้วยโรค SLE หรือโรคแพ้ภูมิตัวเองด้วยเพียงวัย 30 ปี แต่ถึงแม้ว่าเธอจะจากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม แต่ผลงาน ความอดทน ความกตัญญูของเธอ ก็คงอยู่ในใจแฟนเพลงตลอดไป และฉายาราชินีลูกทุ่งของเธอจะอยู่จวบจนปัจจุบัน ถึงแม้วันนี้พุ่มพวงดวงจันทร์จะจากเราไปนานแล้ว แต่ชื่อเสียงและผลงานของเธอยังตราตรึงอยู่ในหัวใจแฟนเพลง จนได้มีเยาวชน แล้วก็เด็กๆรุ่นใหม่ได้นำเพลงของเธอมาประกวดแล้วมาขับร้อง จนเธอมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จต่างๆ
ทุกวันนี้ต้องบอกว่าเด็กเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยเด็กผู้หญิงเนี่ยที่อยากร้องเพลงเนี่ยในเมื่อเจอ YouTube ปุ๊บอยากรู้ว่านักร้องผู้หญิงคนนี้ร้องเพลงแบบไหนเขาก็จะเปิดใน YouTube เด็กรุ่นใหม่ก็จะเห็นว่า แม่พึ่งย่าพึ่งนะก็จะบอกอยากฝึกอยากร้องแบบเนี้ยซึ่งปัจจุบันเนี้ย นักร้องรุ่นใหม่ลูกทุ่งรุ่นใหม่เนี่ยร้องไม่ได้แบบนั้นต้องบอกว่าไม่ได้แบบนั้นเพราะว่าการเอื้อนเอ่ยน้อยลงจังหวะจะโคนเนี่ย ไม่ค่อยบอกฝึกหนักขนาดนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าทุกวันนี้ใช้ความสวยไว้ก่อน คุณค่าความเป็นลูกทุ่ง ใช้คำว่าลูกทุ่งโดยแท้เพราะพี่พึ่งไม่ได้ร้องเพลงสองแง่สองงาม และอีกอย่างนึงพี่พึ่งไม่ร้องเพลงคำหยาบพี่พึ่งจะใช้ความเป็นธรรมชาติของความเป็นลูกทุ่งอธิบายเนื้อหาของเพลงก็คือเป็นธรรมชาติอกหักสนุกหยอกเอิญอะไรอย่างเงี้ยก็จะ ตรงๆเลยแบบนั้นมากกว่า
เพลงของแม่ผึ้งเนี่ยก็คือแบบว่า เป็นความหมายดีด้วยนะคะเพราะว่าสมัยนี้อะเพลงแบบแนวของแม่ผึ้งอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีแล้วค่ะก็คือเหมือนเป็นคุณค่าให้กับวัยรุ่น ยุคหลังๆได้ฟังกันด้วยค่ะ
พี่จ้า พี่ สัญญาปีนี้แล้วไม่มาแต่ง
ถึงแม้วันนี้พุ่มพวงดวงจันทร์จะไม่มีผลงานใหม่ๆออกมาให้แฟนๆได้ฟัง แต่ยังเชื่อว่าผลงานของพุ่มพวงดวงจันทร์นั้นจะอยู่ในใจของคนไทยตลอดไปจนชั่วนิรันดร์
แสงสุริยาชวลาเหลี่ยมโลกลมเย็นไผ่เอ็นไว้โยกลมโชยบอกพัดลิ้วลิ้วมา จักจันเรไร ริงร้องก้องพนาชวนสิ้นแสงสุริยา ละหนึ่งว่าดนตรีสวรรค์ แสนสุดเสียดายมองไปใจเต้น ยามเมื่อตะวันเย็นเย็นเคยว่ายน้ำเล่นเคียงคู่ร่วมกัน ตะวันลับตาเสียงน้ำซัดซาไหลเสาะลำธาร เคยเด็ดดอกบัวสาบาน เห็นทุกวันแล้วเศร้าใจ โอ้พี่จ้าพี่เอ๋ยลืมง่ายจังเลย เปลี่ยนคู่เชยโอ้ใจน้อใจ ลืมสัญญาที่เคยว่าไว้ กอดหมอนนอนเดียวดายคิดถึงแทบตายน้ำตาไหลริน เห็นหมู่นกกาทลาลมลง จับคู่จูจีประคอง เหมือนพี่กับน้องเคยร่วมอยู่กิน ตะวันลับฟ้า พี่จ้าน้องเฝ้าทวิน จะคอยจนชั่วชีวิน ตราบชั่วฟ้าดินน้องลืมไม่ลง